ได้จากนะคะขอคำอธิษฐานจากไลฟ์สดนะคะที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ทำการไลฟ์สดให้ชมในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะพี่
ครับ
ค่ะวันนี้มาแก้บน100,000นัด ถูกอะไรมาเอ่ย
ก็
พูดเลยค่ะ
บนไว้ถ้ามีโชคมีลาภได้เงินแสนดี
อันนี้ได้กี่แสนคะเปิดเผยได้ไหม
กี่แสน ก็หลายแสนหลายแสน
หลายแสนอยู่
ค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าได้เป็นสะพานบุญ3ตัวตรงเลยใช่ไหมคะ
ได้ สามตัว สามตัวตรงแล้วก็ลอตเตอรี่
ค่ะพี่มาที่นี่กี่รอบแล้ว
มา หลายรอบครับนี่
เพิ่งจะประสบความสำเร็จรอบนี้ใช่ไหมคะที่เยอะสุด หลังก่อนหน้านี้ก็มีเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะพี่ขาแล้วก็วันนี้นะคะ ทำการแก้บนเสร็จแล้วนะคะก็ขอให้พี่มีโชคมีลาภอีกนะประทัดพี่มีตั้งแสนนัด พี่เลือกได้1กล่องนะคะบอกปู่เลยว่าขอโชคขอลาภหนึ่งในนั้นนะคะหางประทัดหางใดที่ลูกเลือกขอให้มีโชคมีลาภนะคะแล้วก็จะได้กลับมาไหว้ปู่ใหม่นะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะเชิญชวนพี่น้องญาติโยมให้พี่หน่อย
ครับก็อยากจะเชิญชวนให้มา ขอโชคขอลาภวัดเขาช่องลมครับ ได้ชัวร์ครับแน่นอน
และคุณพี่ชื่ออะไรคะ บอกชื่อได้ไหมเอ่ย ไม่บอกชื่อนะแต่เผยหน้านะคะแต่ไม่บอกชื่อโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ขา
ครับผม
ก็ยินดีนะคะทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะคะ เช้านี้นะคะถือว่าเป็นเช้าที่ มีความสุขนะคะทุกท่านเลย สำหรับการไลฟ์สดในช่วงเช้านี้ก็จะมีเจ้าภาพนะคะที่ถวายประทัดแสนนัดพร้อมหัวหมูและไก่9หัวนะคะ2เจ้าด้วยกันนะก็ถูกหวยรวยทรัพย์กันไปนะคะได้หลักแสนหลักล้านกันไปงวดนี้นะคะขอให้โชคดีแบบนี้นะคะท่านใดที่เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะท่านจะได้มีโชคมีลาภเหมือนพี่ๆเขาที่นำประทัดแสนนัดแล้วก็น้ำแดงนะคะพร้อมทั้งหัวหมู9หัวดอกกุหลาบ99ดอกมาถวายให้กับพ่อทองล้นวันนี้ค่ะนะท่านใดที่กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะก็ขอให้ท่านโชคดีเหมือนเจ้าภาพที่กำลังไหว้อยู่ในขณะนี้นะคะทุกท่านทุกคนเลยค่ะ
ช้าแล้วตอนนั้นช้า เออ
สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสที่จะมาวัดเขาช่องลมนะคะก็อธิษฐานผ่านไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะหลายๆท่านนะคะได้ถามจากพี่เขาที่มาแก้บนนะก็ได้จากนะคะขอคำอธิษฐานจากไลฟ์สดนะคะที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ทำการไลฟ์สดให้ชมในทุกๆวันนะคะก็ถือว่ามีบุญสัมพันธ์และถูกหวยรวยทรัพย์กันไปในงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งนะอธิษฐานผ่านไลฟ์สดค่ะบังเอิญเปิดมาเจอพอดีนะคะก็ได้อธิษฐานผ่านไลฟ์สดเลยว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะก็ถูกลอตเตอรี่ไปนะแล้วก็ได้มาแก้บนถวายประทัดให้กับพ่อทองล้นไปเมื่อวานนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับพี่น้องญาติโยมทุกท่านที่มีโชคมีลาภจากพ่อทองล้นนะคะเพราะว่า หลายๆท่านนะคะที่มาก็ล้วนแล้วแต่มาหลายรอบนะคะ แล้วก็ถูกกันทุกรอบไป ถือว่าทุกท่านนั้นมีบุญสัมพันธ์กับพ่อทองล้นนะคะ และเป็นลูกหลานของท่านโดยตรงโดยแท้นะคะ จึงมีโชคมีลาภกลับบ้านกันทุกท่านทุกคน วันนี้ท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมาที่วัดเขาช่องลม ก็สามารถนะคะ อธิษฐานผ่านไลน์นี้ได้เลยนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนค่ะ
พาพ่อไปดู ไม่ควรเลย พาพ่อไปดู มันดีกว่า มันเห็นอะไร